ร้านขายไฟนี้มีคนเข้ามาหลากหลายครับ คุณมาที่นี่ได้ยังไงครับ
เรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะในซีรีส์
แล้วจะฟื้น
Light Shop
ขึ้นอยู่กับความตั้งใจของผู้ป่วยด้วยค่ะ
ที่เล่าถึงความเป็นแล้วก็ความตาย แน่นอนนะคะมันก็คือความเชื่อที่มีทุกชาติทุกศาสนา
คือเรื่องความตั้งใจนั่นแหละ มันจะเกิดขึ้นได้ยังไงเหรอ
และใน Light Shop ก็เดินเรื่องราวหลักจากแก่นของตรงนี้
ที่นี่ที่ไหนครับ ผมก็เคยถามแบบเดียวกัน
ส่วนจะมีอะไรบ้างนะคะคลิปนี้เรามาดูกันค่ะ
ยังไงก็ต้องหาแสงของนายให้เจอ
พวกเขายืนยันว่าได้มองเห็นแสงสว่าง
รีวิวและบทวิเคราะห์ฉบับนี้นะคะ เป็นความคิดเห็นและความรู้สึกของเกาลัดที่นำมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังในอีกมุมมองหนึ่งเท่านั้นนะคะ ไม่ได้ชี้นำชักจูงแต่อย่างใด เพราะว่าทุกความคิดเห็นทุกความรู้สึกของเราเนี่ยก็ย่อมแตกต่างกันนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟัง เพราะเราไม่ได้บอกนะคะว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นมาตรฐานของสากลโลกแต่อย่างใดค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้เกาลัดจะมาพูดถึง Light Shop Light Shop Disney Plus 2024 ความเชื่อในซีรีส์ Light Shop เรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะในซีรีส์ Light Shop ที่เล่าถึงความเป็นแล้วก็ความตาย แน่นอนนะคะ มันก็คือความเชื่อที่มีทุกชาติทุกศาสนา และใน Light Shop ก็เดินเรื่องราวหลักจากแก่นของตรงนี้ ส่วนจะมีอะไรบ้างนะคะ คลิปนี้เรามาดูกันค่ะเกาลัดจะเปรียบเทียบและดึงความใกล้เคียงในความเชื่อออกมา พอเรื่องราวของ Light Shop เกิดขึ้นในเกาหลี วัฒนธรรมความเชื่ออาจจะเพี้ยนไปนิดหน่อย แต่ก็มีส่วนใกล้เคียงกับไทยมากๆนะคะ เพราะมันอยู่ในภูมิภาคเอเชียเหมือนเรา Light Shop นะคะ ยังไม่ได้เปิดเราสู่โลกของความตายที่แท้จริง มีแต่หมอดูแลศพบอกว่าชีวิตหลังความตายจะเป็นสถานที่ใหม่ที่เหมาะกับทุกคน แต่ Light Shop เสนอเขตตรงกลางระหว่างความเป็นความตาย นั่นก็คือผู้ป่วยโคม่า ในตำนานเกาหลีเก่าแก่ จะมีเรื่องราวที่ว่าด้วยให้วิญญาณเดินตามโคมไฟ และพาไปสู่โลกหลังความตาย ในพิธีกงเต็ก จีนจะใช้ตะเกียงนำทาง ส่วนในบ้านเราก็จะเป็นพิธีแห่ศพ ก็ใช้ธูปที่เป็นแสงเหมือนกัน คนที่อยู่ในอาการคาบลูกคาบดอกระหว่างเป็นหรือตาย อย่างที่บ้านเราเรียกว่าจิตหลุด หรือจิตยังยึดติดอยู่กับบางสถานที่ กรณีนี้เก่ารัฐเคยเห็นกับตาค่ะ ครั้งนี้นะคะ เก่ารัฐเคยได้ไปเฝ้าผู้ป่วยโคม่า เตียงตรงข้ามนะคะ เขาเป็นวัยรุ่นจมน้ำ เกาลัดก็คุยกับญาติแล้วก็พ่อแม่ของน้องเขาค่ะ เขาบอกว่าหมอเนี่ยบอกว่าแทบไม่มีโอกาสรอด แม่เขาก็นั่งร้องไห้ทั้งวัน พ่อบอกแต่ว่ากลับมาหาแม่นะทุกวันค่ะ ตรงนี้เนี่ยก็พ้องกับ Light Shop ตรงที่พยาบาลนะคะ เขาก็จะพยายามมาบอกผู้ป่วยให้หาทางออก อีก2วันต่อมานะคะ วัยรุ่นจมน้ำเนี่ยฝืนค่ะ เขารอด ญาติของเขาเนี่ยก็มาบอกเกาลัดนะคะว่าเขาได้ไปเชิญพระไปตามจิตให้กลับเข้าร่าง จากบ่อน้ำที่จม เรื่องของวัยรุ่นจมน้ำที่เกาลัดเจอ มันก็อาจจะพ้องกับในแนวคิดเรื่องการหาแรงปรารถนาในการมีชีวิตของ Light Shop ก็ได้ แล้วเขาก็รู้ว่าแม่เนี่ยรออยู่ แล้วก็คอยนำทางให้เขาเนี่ยกลับมานั่นเอง แสงไฟคือชีวิต ใน Light Shop เสนอด้วยหลอดไฟที่ว่าก็คือการคงอยู่ และดับไปก็คือตาย เหมือนที่ยองแซดับไฟตัวเอง ซึ่งแสงคือชีวิต เป็นรูปแบบความเชื่อในหลายพื้นที่ แต่แทนด้วยแสงเทียน หรือในบ้านเรา การเติมน้ำมันตะเกียง คือการต่ออายุ นั่นก็คือการยืดระยะเวลาของแสงไฟที่อยู่ในตะเกียง แสงคือทางออกและทางสว่างใน Light Shop ทางออกคือการสัมผัสแสง แต่ในหลายความเชื่อ เราจะเห็นญาติผู้ป่วยหลายคนในหลายศาสนา ก็จะบอกให้คนที่อยู่ในอาการคาบลูกคาบดอกมองหาแสงสว่างเอาไว้ ความตาย Light Shop บอกว่ามีเวลาให้คนตาย3วัน ก่อนจะไปสู่โลกความตาย 3วันก็คือการใช้เวลา ตระหนักถึงตัวเองให้ได้มากที่สุดก่อนจะเข้าสู่อีกภพภูมิหนึ่ง บ้านเรามีความเชื่อประมาณว่า 3 วันก็จะรู้ตัวแล้วกลับบ้าน มันก็เป็นรูปแบบเดียวกันค่ะ ที่ยังเปิดให้เราตระหนักถึงตอนยังมีชีวิต แล้วก็ไปสะสางสิ่งที่คาใจ ทำใจให้ปล่อยวาง แล้วก็ไปสู่ภพใหม่เหมือนกัน และถ้าไม่ไปล่ะ ใน Light Shop นะคะ เขาก็เล่าถึง2กรณีหลัก กรณีของจียองจากความรักเนี่ยกลายเป็นความแค้น ที่แฟนของเธอเนี่ยจำเธอไม่ได้ ทำให้เธอเนี่ยไม่ไปสู่สุคติ และกรณีของซองแฮนักเขียน ที่เลือกที่จะอยู่ในเส้นแบ่งเขตแดน กรณีของไทยก็คือจิตที่ยังยึดติด อย่างกรณีความแค้นตามหลอกหลอน วิญญาณผีที่ตามด้วยความรัก หรือวิญญาณที่ยึดติดกับสถานที่และสิงตัวอยู่ในที่แห่งนั้น เรื่องผีรูปแบบทำนองนี้นะคะ เรียกว่ามีทุกสัปดาห์ในรายการพี่แจ๊คค่ะ คือผีที่เร่ร่อนไม่ไปผุดไปเกิด หรือไปที่ชอบ เราเรียกว่าสัมภเวสี ส่วนเกาหลีนะคะ เขาจะเรียกผีที่เย็บแฟนในเรื่องนะคะ อย่างจียองว่ากวีชิน เล็บกลับของจียอนนะคะ มันก็คือความเชื่อเรื่องที่ว่า โลกความตายจะตรงข้ามกับโลกจริง เช่นใส่เสื้อกลับ อ่านหนังสือกลับ แล้วก็ยังมีภาพที่แขวนไว้ในร้านหลอดไฟเป็นภาพกลับ ยมทูตก็คือตัวแทนของโลกความตายที่นำมนุษย์ไปสู่ภพภูมิใหม่ ใน Light Shop เสนอรูปแบบคือ แบบที่เราเข้าใจโดยพื้นฐาน คือการนำส่งวิญญาณ ก็คือคนขายบะหมี่ที่ไปรับวิญญาณคนชรา และมีหน้าที่อีกอย่างคือคอยจับกุมสัมภเวสีที่อยู่ในโลกไม่ยอมไปผุดไปเกิด และรูปแบบที่สองที่เรียกว่าเป็นยมทูตเหมือนกัน แต่อยู่ในเขตเส้นแบ่งความตายที่คอยดูแลตรวจสอบคนที่เข้ามา ดวงตาของทั้งสองคนเป็นดวงตาแมว ในเกาหลีรวมไปถึงในหลายความเชื่อ เชื่อว่าแมวเป็นสัตว์ที่ติดต่อกับโลกวิญญาณได้ แล้วก็มองเห็นผี ในบ้านเราก็มีความเชื่อเกี่ยวกับแมวและความตาย โดยเฉพาะแมวดำ เพิ่มเติมที่ต่างออกไป ในบ้านเรายังมีความเชื่อที่ว่าการเอาน้ำตาหมามาป้ายตา จะสามารถทำให้เรามองเห็นผีได้ด้วย อย่าเอามาป้ายกันนะคะ มองเห็นผีเปล่าไม่รู้นะคะ แต่ก็เสี่ยงตาติดเชื้อ คนเห็นผีเรื่องนี้บางคนเกิดขึ้นเอง ในขณะที่มีความเชื่อว่า การที่เราผ่านเส้นแบ่งความเป็นความตาย เช่นรอดจากอุบัติเหตุรุนแรง ตายแล้วฟื้นอะไรพวกนี้ จะกลับมาพร้อมพลังพิเศษ คือการมองเห็นผี Light Shop ก็เล่าในทำนองเดียวกัน นั่นก็คือความเชื่อที่ถูกนำมาไว้ในซีรีส์ แต่จริงไม่จริงเราไม่รู้ เพราะไม่เคยมีใครพิสูจน์ได้ แต่สิ่งหนึ่งที่ Light Shop บอกเราตรงๆ และเป็นเรื่องจริงนั้นคือ ชีวิตเปราะบางมากกว่าที่คิด เราอยู่บนเส้นบางๆของความเป็นความตาย ระลึกเสมอว่า ชีวิตก็มีหมดอายุ ให้ความสำคัญกับคนที่เรารักให้มากที่สุด ตรึกตรองให้ดีก่อนจะตัดสินใจทำอะไร ความสุขในชีวิตอยู่ที่เรามอง พอใจและยอมรับกับชีวิตให้มากที่สุด และสุดท้าย หาแสงของตัวเองให้เจอ นั่นก็คือการรักษาไว้ซึ่งเป้าหมาย และคนสำคัญในชีวิตของเรา เผื่อฉุกเฉินได้ไม่มีอะไรต้องติดค้างคาใจ สำหรับคนที่ชอบเรื่องราวลึกลับสยองขวัญคล้ายๆกับ Light Shop นะคะเกาลัดก็เสนอนิยายสยองขวัญของเกาลัดเองนะคะ นั่นก็คือ 7734 เวรกรรมกระทำผี ในรูปแบบของ อีบุ๊กค่ะ ตามลิงก์ใน description สำหรับคลิปนี้นะคะ เกาลัดก็ขอลาไปก่อน ครั้งหน้าจะเอาอะไรมาพูดให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ